Professional Sport ของนักกีฬาไทย Young Ambassador Event ของ Honda นะครับ เราก็จะพยายามเอาผู้ชมกลับมาในปีต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยทัศพรดวงมณีค่ะ ผู้ช่วยประสานงานกับรัฐบาลค่ะ
จากนะคะ พี อาร์ Marketing ค่ะ แล้วก็ Operation ที่สนาม เป็น Events Manager อยู่ที่ IMG Thailand
มีค่ะ เป็นผู้ประสานงานฝ่ายในส่วนของรัฐบาล
จริยาลีลพงษ์นันท์นะคะ ดูเรื่อง Finance กับ Security ของ Honda พี จี
นาฤชาผู้อินค่ะ ดูแลเรื่อง Transportation and Accommodation
สวัสดีค่ะ ชนนะคะ Media Partner พวก ซี เอส อาร์ แล้วก็ Social Player Forum
Panda นะคะ Player Service ค่ะ
แพทค่ะ Operation Manager ที่งาน Honda LPGA Thailand ค่ะ
Hi, I'm Fern. I'm intern at Honda L P G A Thailand.
ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนแต่ IMG สามารถทำมันให้สำเร็จค่ะ
Teamwork makes dream work.
The biggest golf event.
เหนื่อยแต่สนุกดีค่ะ
สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดค่ะ
DreamBig ค่ะ
It's a very great event.
ดีใจมาก ๆ เลยที่นักกอล์ฟคนไทยน้องเมย์เอริยาได้แชมป์นะคะ
ก็ยินดีกับน้องอาริยาจุฑานุกาลนะครับ ที่เป็น client ของ IMG ด้วยนะครับ ก็คือชนะงานที่บ้านเป็นคนไทยแรกนะครับผม เราจัดงานอะช่วงที่เป็นช่วงฝน เราก็แบบว่าลุ้นมากเลยทุกวันนะครับ หลังจากสามโมงพายุเข้าแล้ว เป็นอะไรที่แบบว่า scenario มันนึกไม่ออกต้องอยู่ที่นั่นเองก็คือแบบว่านอนก็ไม่หลับพายุก็เข้าเที่ยงคืน สนามจะเป็นยังไง ป้ายก็บินไปหมดเลย ก็คือแบบว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยครับ Challenging ก็คือเราสามารถเข้าออกสนามไม่ได้เหมือนปกติ เราต้องมีเวลาเข้า เราจะ clash กับ inner bubble ไม่ได้ วันสุดท้ายก็คือแน่นอนการแข่งขันมัน exciting มากเลย สี่ วันนะครับ วันสุดท้ายเราก็ประสบความสำเร็จที่จะมีแชมป์ไทยมาชนะรายการนี้ครับ อันนี้มันสร้างความภูมิใจให้คนไทยด้วยนะครับ ที่แบบว่า follow มาหลายปี ถึงว่าปีนี้จะเป็นงานที่ behind closed door แต่ทุกคนอ่ะเขาให้กำลังใจเรามาตลอด ผมคิดว่าผลที่ออกมาก็ดีมากครับ ท่านนายกเองท่านประยุทธ์ก็ได้เชิญเข้าไปที่ Government House พบแกกับนักกีฬาไทยที่ได้ participate ของงานนี้ไป แล้วก็เขาก็อยากให้มอบรางวัล แล้วก็ให้การขอบคุณที่แบบว่าเราเชื่อมั่นในตัวของของงาน Honda เอง แล้วก็สร้างความสำเร็จให้ของงานนี้ครับ professional sport ของนักกีฬาไทยนะครับ ผมคิดว่า potential มันมีสูงมาก ก็คือตอนนี้เราก็เห็นฝั่งผู้หญิงเองที่ไปถึงอันดับโลกแล้ว แล้วก็เรามี representative คนไทยเองที่อยู่ที่ พี จี เอ ก็คือกีฬาเดกแจ๊สนะครับ แล้วก็ Legend แน่นอนก็คือฝั่งธงชัยใจดีนะครับ ในอนาคตนะครับ สมมุติเรามี opportunity มากขึ้นอ่ะที่เราจะ feed ให้ market อ่ะแน่นอนในอนาคตผมคิดว่าเราจะมีคนเพิ่มที่ ไปอยู่ในอันดับ World ให้ได้นะครับ ของ IMG Thailand เองแน่นอนตอนนี้เราก็จะ maintain ตัว legacy ของงาน Honda เองต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ของในมุมมองของ Valentino เองก็คืออยากได้งานของผู้ชายเข้ามาเพิ่ม IMG Office ที่เนี่ยเองอ่ะเขาก็ไม่ได้ดูเรื่อง golf อย่างเดียวก็คือเรามีหลากหลายเลยนะครับ ก็เป็นคล้ายๆ business development section ก็คือเราก็มีงานปั่นจักรยานเอ่อเราเคยมีงานวิ่งแล้ว ก็คือเราก็จะยุ่งๆทุกปีเลยครับ นอกจากนั้นผมอยากเห็นงานผู้ชายเป็นอันดับโลกที่เมืองไทยเลยครับ เรามีกิจการทุกปีนะครับ ที่เรียกว่า Young Ambassador Event ของ Honda นะครับ ก็คือจะเป็นงานคัดเลือกคนที่จะยินดีมา volunteer แล้วก็เก็บ experience ของการทำงานของงาน Honda ครับ ก็คือเราจะรับสมัครเป็นใครก็ได้ที่สนใจเรื่องกีฬา หรือแบบว่าเขาจะไปทำงานประเทศอื่นที่แบบว่าเกี่ยวกับ golf ก็คือทุกปีเราก็จะมี announce ผ่าน social media หรือ web page เองที่แบบว่าเราจะ recruit หรือเรามีสัมมนาที่เกี่ยวกับ golf แล้วก็เขาสามารถมา apply ได้ แล้วก็มาช่วยเราช่วงช่วงงานแข่งขันครับผมเอ่อฝากทุกคน follow นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะประกาศ news ตาม standard ไปแล้วก็คือปีต่อไปนะครับ เราก็จะกลับมา schedule เดิมนะครับ ที่เดือน February นะครับ ตามตัว Asian Swing นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแถลงข่าวอะไรเรื่อยเราก็จะพยายามที่สุดที่จะเอาผู้ชมกลับมาของในงานนี้ครับผม แล้วก็มาเชียร์ Honda LPGA สองพันยี่สิบสอง ครับผม